ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขทุกท่าน โรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยาจังหวัดระยอง ขอนำเสนอผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามมาตรการ 5 มาตรการ เพื่อขอรับรางวัลรักษามาตรฐานระดับเพชร ปีที่ 1 ดังต่อไปนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน 1.1 สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาวในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยา มีจำนวนห้องเรียนทั้งหมด 45 ห้องเรียน ผลการประเมินเป็นห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกห้อง 100% โดยมีคะแนนเฉลี่ยในระดับโรงเรียนร้อยละ 97.30 ซึ่งอยู่ในระดับดีเด่น 1.2 สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น โรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยา มีการดำเนินการประเมินห้องเรียน โดยหัวหน้าระดับชั้น ตัวแทนครูที่ปรึกษา และสภานักเรียน และมีการสรุปผลเพื่อมอบใบประกาศให้กับห้องเรียนดีเด่นจำนวน 6 เดือน ได้แก่ เดือนมิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม พฤศจิกายน ธันวาคม 2566 และมกราคม 2567 ครบทั้ง 45 ห้องเรียน 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 ประการ ในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยา มีการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ มีการกำหนดนโยบาย สถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา และประกาศเป็นลายลักษณ์อักษร มีการบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีคำสั่งจัดตั้งคณะทำงาน คณะกรรมการ มีบทบาทหน้าที่ชัดเจน มีการสำรวจข้อมูลการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นรายห้องเรียนทุกห้องเรียน มีการติดตามการดำเนินงานโดยคณะทำงาน กรรมการข้างต้น โดยกำหนดเป็นปฏิทินการกำกับติดตามประเมินผล มีการจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีเครื่องหมายแสดงเขตปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทั้งภายในและนอกอาคาร มีการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือน และปรับปรุงสภาพแวดล้อม ไม่ให้เอื้อต่อการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร ประกอบด้วย แผนการจัดการเรียนรู้ การอบรม เข้าค่ายบูรณาการสิ่งเสพติด นักเรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน สถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เช่น การเดินรณรงค์ การแสดงดนตรี สารวัตรนักเรียน การจัดบอร์ดความรู้ มีการสร้างสรรค์สื่อการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกัน มีการดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีกระบวนการคัดกรอง ป้องกัน ดูแลช่วยเหลือ รวมถึงกระบวนการส่งต่อเข้าสู่ระบบการเลิกอย่างเป็นระบบ และติดตามอย่างต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน ที่สร้างความตระหนักเรื่องโทษ พิษภัย และผลกระทบของยาเสพติด รวมทั้งเปิดโอกาสให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงาน บ้านและชุมชนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การทะเลาะวิวาท ในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยา มีการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย เช่น คอนเสิร์ตสีขาวต้านภัยยาเสพติดของชุมนุมดนตรีสากล กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก 31 พฤษภาคม กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน เดินรณรงค์ต่อต้านสิ่งเสพติด พิธีปฏิญาณตนวันต่อต้านยาเสพติด การแสดงวันสุนทรภู่ร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย การประกวดวาดภาพและร้องเพลง ค่ายเยาวชนต้านยาเสพติดร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง กิจกรรมเฝ้าระวังตรวจค้นสิ่งเสพติด กิจกรรมอบรมลูกเสือแกนนำต้านภัยยาเสพติดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง กิจกรรมเข้าค่ายพักแรมลูกเสือบูรณาการต้านภัยยาเสพติด การประกวดเต้น cover dance ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมศิลปะ ดนตรี กีฬา ต้านยาเสพติด กิจกรรม To be number one กิจกรรมค่ายยุวชนคนคุณธรรม กิจกรรมส่งเสริมจิตสาธารณะและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม 2. มาตรการด้านค้นหา 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โดยโรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยา ได้นำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และบริหารสถานศึกษา ระบบ Student Care มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยกลุ่มบริหารทั่วไป ได้กำหนดการใช้งานระบบต่างๆ เพื่อเก็บข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล เช่น ระบบบันทึกประวัติและข้อมูลนักเรียน ระบบเยี่ยมบ้าน ระบบประเมินพฤติกรรมนักเรียน SDQ ระบบบันทึกการมาเรียนเป็นต้น ทั้งนี้ ครูที่ปรึกษาและนักเรียนยังสามารถนำข้อมูลต่างๆ ไปใช้งานต่อได้ โดยสามารถใช้งานระบบและมีข้อมูลรายงานได้ครบ 100% ทั้งปีการศึกษา 2566 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า กลุ่มงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้มีการคัดกรองนักเรียน ผ่านครูที่ปรึกษา นอกจากนั้นยังมีการสุ่มตรวจกระเป๋า รถจักรยานยนต์ โดยไม่แจ้งให้นักเรียนทราบล่วงหน้า 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ในระบบคาทัส ในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยา ได้ดำเนินการรายงานผลการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ในระบบคาทัส ตามที่หน่วยงานต้นสังกัดกำหนด ครบทั้งสองภาคเรียน 3. มาตรการด้านรักษา 3.1 สถานศึกษามีนโยบายการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น ทางโรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยา ประกาศนโยบายป้องกัน แก้ไขปัญหายาเสพติด อบายมุข และบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ได้ติดประกาศนโยบาย โรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยา ปลอดบุหรี่ 100% ไว้ตามบริเวณโรงเรียนอย่างเห็นได้ชัดเจน และได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2566 อีกทั้งได้แต่งตั้งคณะทำงานส่งต่อและรักษาของโรงเรียน เพื่อดำเนินงานตามแผนผังที่ได้ดำเนินการไว้ ขั้นตอนตามแผนผังการดำเนินงานบำบัด รักษาและส่งต่อดังนี้ 1. สำรวจ คัดกรอง แยกประเภทนักเรียน โดยครูที่ปรึกษาเยี่ยมบ้าน 2. สร้างความตระหนักโดยการจัดอบรมให้ความรู้ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข 3. ประสานครอบครัวให้มีส่วนร่วมในการดูแล โดยหัวหน้าระดับและครูที่ปรึกษา 4. บำบัดฟื้นฟู ให้คำปรึกษา โดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข โรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยาได้จัดกิจกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในสถานศึกษา โดยการบำเพ็ญประโยชน์ในโรงเรียน จัดกิจกรรมรณรงค์การสื่อสารเพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์เชิงบวก เรื่องถุงยางอนามัยในวัยรุ่น และทางโรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยา ได้ทำบันทึกข้อตกลง เรื่องการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขกับหน่วยงานราชการต่างๆ เช่น สาธารณสุขอำเภอแกลง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองปูน สถานีตำรวจภูธรปากน้ำประแส และเทศบาลตำบลทุ่งควายกิน ทางคณะทำงานรักษาส่งต่อได้ทำการสรุปผลการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงยาเสพติด ภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 อีกทั้งใช้โปรแกรม School Health Hero คัดกรองนักเรียนที่มีภาวะซึมเศร้า และจัดทำรายงานผลเพื่อเสนอผู้บริหารเพื่อดำเนินการต่อไป 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยาได้ดำเนินการกิจกรรมคลินิกเสมารักษ์ดังต่อไปนี้ จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ แต่งตั้งคำสั่งคลินิกเสมารักษ์ กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ มีบันทึกให้คำปรึกษา มีการรายงานผลการดำเนินงานชุมนุมเสมารักษ์เป็นประจำทุกเดือน 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง 4.1 สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ เพจ Facebook คลินิกเสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท รวมถึงประชาสัมพันธ์และให้ความรู้ต่างๆ 4.2 สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โดยมีการดำเนินการดังต่อไปนี้ ครูที่ปรึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ มีการรับสมัครนักเรียน โดยมีสมาชิกทั้งหมด 27 คน มีการดำเนินกิจกรรมต่างๆในชุมนุม มีการเผยแพร่ข้อมูลชุมนุมในงานเปิดบ้านวิชาการ มีการบันทึกการเข้าร่วมกิจกรรม มีการสรุปผลการจัดกิจกรรม 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ 5.1 สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยา มีการกำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ ผ่านวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และแผนงานของโรงเรียน โดยโรงเรียนมีวิสัยทัศน์ว่า ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณธรรม จริยธรรม และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข บนพื้นฐานความพอเพียง และมีการกำหนดวิสัยทัศน์ในกลุ่มบริหารทั่วไปว่า เสริมสร้างประชาธิปไตย ห่วงใยสุขภาพ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม นำเศรษฐกิจพอเพียง เลี่ยงสิ่งเสพติด มีการกำหนดมาตรการและบทลงโทษ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการ 3 ระดับ ได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะทำงานห้องเรียนสีขาว 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงานและมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยา มีการกำหนดห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขไว้ที่อาคารหนึ่ง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานในการใช้ห้อง มีบันทึกการใช้ห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5.3 สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยา ได้มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่ายที่เป็นหน่วยงานอื่น ๆ ได้แก่ สาธารณสุขอำเภอแกลง สถานีตำรวจภูธรปากน้ำประแส เทศบาลตำบลทุ่งควายกิน องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งควายกิน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองปูน และได้มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่ายที่เป็นสถานศึกษาจำนวน 3 แห่ง ได้แก่ โรงเรียนมกุฎเมืองราชวิทยาลัย เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2565 โรงเรียนแกลงวิทยาสถาวร เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2565 โรงเรียนวัดป่าประดู่ เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2565 และในปีการศึกษา 2566 ได้มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่ายที่เป็นสถานศึกษาเพิ่มจำนวน 1 แห่ง ได้แก่ โรงเรียนเพรักสมาตาวิทยา เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2566 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU ตามข้อ 5.3 ในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยา มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU ดังต่อไปนี้ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของนักเรียนในสถานศึกษาที่ร่วมกันทำ MOU ในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของนักเรียน 4 ฝ่าย ในการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว กับโรงเรียนมกุฎเมืองราชวิทยาลัย โรงเรียนแกลงวิทยาสถาวร โรงเรียนวัดป่าประดู่ และโรงเรียนเพรักษมาตาวิทยา 5.5 สถานศึกษามีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยา มีการดำเนินงานดังนี้ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานกำกับและติดตามสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2566 มีการกำหนดปฏิทินการกำกับ ติดตาม ประเมินผลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2566 มีบันทึกการกำกับติดตามและประเมินผลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2566 มีรายงานผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2566 จากผลการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ และกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ ทำให้สามารถพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นคนที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกายและจิตใจ มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นคนดี มีวินัย มีทักษะความสามารถในศตวรรษที่ 21 สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ห่างไกลจากยาเสพติด สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ